สวัสดีครับนี่ลูก นี่นะครับไอ้แดงหล่อ ม้าล่อ สั้นสลับยาวแข้งหน้าจัดเหลี่ยมตีดี ผสมกับแม่แข้งหน้าอย่างเดียวนะครับเนี่ย ลูกแดงหล่อ ตัวเมียแข้งหน้าจัดมากแม่น เนี่ย กำลังผสมพันธุ์นะครับ ไอ้แดงหล่อตีหัวล้วนๆ